นี่คือหนึ่งในแลนด์มาร์คเมืองปทุม ที่ใครผ่านมาต้องสะดุดตากับหลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ อยู่วัดไหนตามแบงค์มาเลยครับ วัดโบสถ์อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี เป็นวัดโบราณอายุกว่า สี่ร้อย ปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยครับ โดยชาวมอญที่อพยพมาจากเมืองหงสาวดี วัดนี้นอกจากมีรูปเหมือนหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว ยังมีหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ฐานสีแดงสดมองเห็นแต่ไกลเลยครับ และยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อเหลือ นับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองปทุม มีตำนานเล่าว่าในอดีตมีขโมยเข้ามาลักลอบตัดเศียรพระพุทธรูปในโบสถ์มีเพียงแค่หลวงพ่อเหลือเท่านั้นที่ไม่ได้โดนตัดเศียรชาวบ้านก็เลยเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อเหลือตั้งแต่นั้นมา วัดโบสถ์ยังมีหลวงพ่อทันใจ พระประทุมธรรมราช พระศิวลีองค์ใหญ่ให้มากราบไหว้บูชาขอพร ที่สำคัญวัดนี้ยังมีทิวทัศน์สวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยา ดูนี่สิครับปลาเยอะมากๆเลย สามารถทำบุญซื้ออาหารให้ปลาได้อีกด้วย มาเที่ยวที่วัดโบสถ์อยากทำบุญง่ายนิดเดียว เห็นป้ายทำบุญทันใจ ใช้ SCB Easy App สแกนทำบุญ ส่งข้อมูลไปกรมสรรพากร ใช้ลดหย่อนภาษีประจำปีได้ทันทีครับ